สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างใช้แป้งตราดีโดนใจ
โรยง่ายได้เส้นเยอะใช้เหนียวนุ่ม
ตอนนี้พามาดูโรงผลิตขนมจีนอีกโรงหนึ่งนะครับในเขตปริมณฑลที่ผลิตจากแป้งตราดีโดนใจ นี่คือเส้นเอ็นที่ผลิตจากแป้งตราดีโดนใจ100%เส้นใสเหนียวนุ่ม เส้นมีน้ำหนักแล้วก็เด้งดีครับ อีกโรงเส้นหนึ่งที่ใช้แป้งตราดีโดนใจนะครับ ที่เป็นเครื่องโรยมือครับ สบายๆนะครับ
ชิว
ชิวๆเลย โรยง่ายนะครับ เอาอย่างนี้เลยโรยเส้นนะครับ แบบนี้นะครับ น้องกล้าจัดการให้ดู ต้องมีแรงบิดสม่ำเสมอ ที่นี่ทำขนมจีนวันละตันถึง2 ตันนะครับ มีเครื่องนวด เครื่องโรย2ชุด หรือจะบีบเส้นหรือว่าโรยเส้นแบบนี้ก็ใช้ได้ครับ